إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه اللهم صل على محمد النبي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وأهل بيته وصحابته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพที่รักของอัลลอฮ์ทุกท่าน เรื่องแรกที่อยากจะฝากแล้วก็เป็นข้อตักเตือนสำหรับพวกท่านณตอนนี้ผมรับผิดชอบในฐานะของการเป็นแพทย์คนที่รักษาผู้ป่วย แต่ปัญหาหนึ่งซึ่งต้องให้พวกเราช่วยกันแล้วก็ช่วยกันตักเตือนคือปัญหา เรื่องการเจ็บป่วยไม่ใช่เรื่องการเจ็บป่วยโดยตรง แต่ว่าเป็นเรื่องของการป่วยทางความคิดความเข้าใจ มีคนป่วย ที่นอนอยู่โรงพยาบาลมากมาย ผมนับจำนวนคนได้ที่ป่วยแล้วก็ลุกขึ้นละหมาด ที่เหลือไม่ละหมาดเลย มันเกิดปัญหาขึ้นในสังคมอะไรกันว่าทำไมป่วยถึงไม่ต้องละหมาด ผมไม่รู้ว่ามีบทบัญญัติไหนที่สอนให้เราปฏิบัติเช่นนั้น เราในฐานะของคนที่รู้แล้วก็เข้าใจ พึงตระหนักแล้วก็พยายามบอกพยายามสอนคนอื่นว่าป่วยก็ต้องละหมาด มิฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยคงไม่สอนในหะดีษของท่านนบี มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งมาถามท่านนบีว่า ฉันเจ็บป่วยอย่างเนี้ยปวดที่เอวปวดที่ก้นเนี่ยอย่างฉันเนี่ยต้องทำยังไง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าศ็อลลิกออิมัน จงละหมาด แบบยืน ฟะอินลัมตัสตะติอ ฟะกออิดัน ฟะอินลัมตัสตะติอฟะอะลาจัมบิน จงยืนละหมาดถ้ายืนไม่ได้จงนั่งละหมาด ถ้านั่งละหมาดไม่ได้เนี่ยก็จงนอนละหมาดซะ หะดีษเนี่ย จะใช้ไม่ได้เลยถ้าหากว่าทุกคนยังสอนกันว่าถ้าป่วยแล้วกอดอได้ป่วยแล้วไม่ต้องละหมาด หะดีษนี้ยกเลิกไปเลยใช่ไหม ไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ เป็นที่เข้าใจของซะละฟุสซอและห์ในอดีตซอฮาบะห์ต่างๆเนี่ยสอนกันมาอยู่เรื่อยๆว่า แค่ไหนก็ต้องละหมาดตราบใดที่ยังมีสติ ยังรู้ว่าตัวเองเป็นใครเป็นบ่าวของอัลลอฮ์อยู่ ถึงขนาดนั้นเนี่ยก็ต้องละหมาดนะครับ เป็นเรื่องแรกที่อยากจะฝากให้พวกเราช่วยกันรณรงค์ แล้วเรื่องต่อมาเนี่ยก็คงต้องเป็นหน้าที่ของพวกเราว่าต้องหาความรู้ว่าถ้าว่ากรณีของตัวเองเนี่ยมีน้ำเกลืออยู่มีเฟือกอยู่เนี่ยจะ ชำระ ญะนาบะห์ยังไงบ้างจะอาบน้ำละหมาดยังไง จะตะยัมมุมยังไงกรณีไหนบ้างให้ตะยัมมุม ทุกคนต้องหาความรู้ไม่ใช่รอป่วยนะครับ รอป่วยก็บอกว่า ขอมาอัพด้วยทำไม่เป็นแล้วก็ไม่ต้องละหมาด ไม่ได้นะครับเรื่องพวกนี้เราต้องหาความรู้อยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าละหมาดเนี่ย นี่แค่อาบน้ำละหมาดนะครับอาบน้ำละหมาดและหลังจากนั้นนะครับเข้าสู่กระบวนการของการละหมาด ทำยังไงเวียนหัวอยู่เนี่ยนั่งละหมาดละหมาดแบบไหนทั้งชีวิตไม่เคยศึกษาเรียนรู้พวกนี้พอถึงเวลาเนี่ยปฏิบัติไม่ได้ก็กอดอไม่ต้องละหมาดเรื่องนี้เนี่ยเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องที่พวกเราทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องบอกกับตัวเองบอกกับคนในครอบครัวเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับไม่รู้วันไหนเราอาจจะเป็นคนป่วยก็ได้หรือบางคนเนี่ยอาจจะป่วยแล้วก็ได้ ขอให้เราเตรียมพร้อมเอาไว้ณตอนนี้นะครับเรารู้ว่ามีปัญหาสังคมอยู่มากมาย สังคมมีทุกระดับ เราพูดรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกเข้มข้นในเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครอง แต่กระบวนการหนึ่งที่คิดว่ามันหายไปในสังคมเนี่ย ที่เราอาจจะได้มาพูดคุยในวันนี้เนี่ยคือกระบวนการการตักเตือนกัน การสั่งใช้ในความดีห้ามปรามในเรื่องของความชั่ว กระบวนการนี้เนี่ยแทบจะหายไปในสังคม เราบอกว่าในชุมชนในกาปงของเราเนี่ยบอกว่ามันแย่แล้วสังคมก็แย่ยาเสพติดก็เยอะ ลักขโมยก็เยอะเขาบอกว่าขโมยกันหมดเลยสกระก็บุกเกะขโมยวักตาก็ตามขโมยก็ curi habis.
Nak tinggal ke apa? Pada kon masalah dah, tak nak kata apa dah. Curi belaka. สังคมมีปัญหาหมดคนที่จะจัดการบอกว่าได้แต่ วิพากษ์วิจารณ์ที่วงน้ำชาแต่คนจัดการไม่มี จะไปหวังตำรวจนะครับ <laughs> ก็คงไม่ต้องหวัง หวังโตอีเมที่มัสยิดจะมาตักเตือน ก็ไม่มี แล้วกระบวนการอะไรเราบอกว่าสังคมเราเนี่ยผู้นำก็แย่บางที่อัลฮัมดุลิลละห์นะครับผู้นำก็มีบทบาทก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่หลายๆที่เนี่ยผู้นำเราไม่มีบทบาทผู้นำของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เราบอกว่าเราสิ้นหวังแล้วใช่ไหม สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์นี่บอกว่าไม่สิ้นหวังนะครับ ย้อนกลับมาสู่กระบวนการพื้นฐานแรกเริ่มเลยว่าเราตัวเองเนี่ยศรัทธาตักวาต่ออัลลอฮ์แค่ไหน เริ่มมาสู่กระบวนการพื้นฐานในครอบครัวเรามีการอบรมให้อยู่ในระบอบของอิสลามแค่ไหนเราบอกว่าเราต้องการรัฐอิสลามในสังคมเราก็ต้องมีรัฐอิสลามในครอบครัวเช่นเดียวกัน ไม่ใช่พูดแล้วก็หวังแล้วก็พยายามรณรงค์กันแต่ว่าในครอบครัวเรายังปฏิบัติไม่ได้เนี่ยต้องกลับมาฟื้นฟู ในสุเราะห์อาลีอิมรอนบอกว่า วัลตะกุมมินกุมอุมมะตุยะดอูนอิลัลค็อยรยะมุรูนบิลมะอรูฟวะยันฮาวนะอะนิลมุนกัร วะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน ต้องมีขึ้นมาให้ได้อัลลอฮ์สั่งให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงทำให้มันมีขึ้นมาซึ่งกลุ่มหนึ่งที่จะมาตักเตือนซึ่งกันและกัน สั่งใช้ในความดีแล้วก็ห้ามเรื่องของความชั่ว เราไปเตือนเขาเองไม่ได้เนี่ยต้องมีกลุ่มหนึ่งคนที่ทำหน้าที่นี้ต้องมี ในชุมชนของเราเนี่ยพยายามให้มีกลุ่มนี้ขึ้นมาให้ได้ กลุ่มที่สามารถที่จะไปคุยได้ไปบอกได้มีกระบวนการนี้ขึ้นมาให้ได้ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยสังคมก็จะแย่ลงเรื่อยๆไม่มีใครตักเตือนได้ เห็นคนทำผิดแล้วประกาศตัวทำผิด แต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะอายที่จะทำผิดแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เปิดเผยแล้วในความผิดของเขา ฉันทำชั่วไปเนี่ยไม่มีใครว่าอะไรแล้ว เยาวชนของเราเนี่ยแต่งกายไม่เรียบร้อยไม่มีใครว่าอะไรแล้ว แต่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวคนนี้ว่าเดี๋ยวคนนี้ว่า ทุกคนจะมาว่าในความผิดความชั่ว ช่วยกันแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีใครกล้าว่าอะไรแล้ว ก็กล้าที่จะแสดงออกซึ่งความผิดของตัวเอง ไม่อายใครแล้ว มันเป็นสัญญาณร้ายที่ต้องระวังอัลลอฮ์อาจจะไม่ลงบาลาเฉพาะเขาสังคมต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ ปล่อยให้ความชั่วหรือความผิดถูกประกาศออกมา ละเมิดในคำสั่งของอัลลอฮ์ เรารู้นะครับธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยทุกคนไม่อาจจะทำหน้าที่นี้ได้ทั้งหมด ทุกคนอาจจะมีอีหม่านมีความกล้าไม่เหมือนกันแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้บอกว่า ต้องมีขึ้นมาซึ่งกลุ่มหนึ่งในสังคมต้องมีกลุ่มหนึ่งขึ้นมาให้ได้ เห็นใครที่มีอีหม่านดีมีความเคร่งครัดดีเนี่ยพยายามรณรงค์ส่งเสริมเขาให้มีความสามารถให้มีความกล้าให้มีศักยภาพให้มีพลังในการทำหน้าที่นี้ขึ้นมาให้ได้ ไม่ใช่แค่บอกว่าโอ้คนนั้นดีคนนั้นเรียบร้อยคนนั้นกล้าทำหน้าที่แต่เราไม่ส่งเสริมไม่ได้ เพราะนี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์วัลตะกุมมินกุมอุมมะ อุมมะตุยะดอูนะอิลัลค็อยรวะยะมุรูนะบิลมะอรูฟวะยันเฮานะอานิลมุนกัร ต้องมีขึ้นมาให้ได้ซึ่งกลุ่มชนที่ทำหน้าที่นี้ นี่คือระดับสังคมแต่ถ้าหากว่าตัวเองคิดว่าทำได้เนี่ยแน่นอนนะครับอัลลอฮ์จะสอบสวนทุกคน เราเนี่ยระดับพื้นฐานที่ตัวเองเนี่ยถามตัวเองว่าหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมันรออามินกุมมุนกะรันฟัลยุฆอยยิรบิยะดิฮิฟะอินลัมยัสตะติฟะบิลิซานิฮิฟะอินลัมยัสตะติฟะบิกัลบิฮิ ฟะซาลิกะอัดอะฟุลอีมานเรารู้กันหะดีษนี้เนี่ยมันคุ้นเคยมันง่ายหะดีษนี้ ในหมู่พวกท่านเนี่ยถ้าเห็นคนที่ทำไม่ดีทำชั่วเนี่ยจงเปลี่ยนแปลงจงล้มมันด้วยมือของท่านด้วยความสามารถของท่าน ด้วยศักยภาพของท่านเนี่ยต้องล้มมันให้ได้ต้อง ปราบมันให้ได้ ถ้าว่าทำไม่ได้ ก็ด้วยตักเตือนด้วยลิ้นพูดจาดีๆตักเตือนกันทำไม่ได้เองเนี่ยก็ให้อย่างน้อยในหัวใจรำลึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันสิ่งที่ชั่วคือตักเตือนด้วยหัวใจ เป็นอีหม่านที่ต่ำที่สุด ระดับส่วนตัวอัลลอฮ์จะสอบถามทุกคนจะตรวจสอบทุกคน แต่ในกระบวนการในสังคมล่ะมันหายไปขาดหายไป บางที่บางประเทศบางชุมชนเนี่ยเขามีเลยนะมีกลุ่มนี้ขึ้นมาเขาตั้งชื่อเนี่ยคือกลุ่มที่อัมรุบิลมะอารูฟวันนะฮยุอานิลมุนกัร ตั้งชื่อนี้เลยนะครับตั้งชื่อกลุ่มซึ่งทำหน้าที่นี้ ทุกคนต้องกลับไปทำหน้าที่นะย้อนกลับไปดูที่ชุมชนของตัวเองในบ้านของตัวเองมีคนทำหน้าที่นี้หรือไม่ บรรดาอุลามะในอดีตบอกว่ากระบวนการนี้เนี่ย มันคือครึ่งหนึ่งของศาสนาเลยนะครับ เพราะจะสั่งให้คนละหมาดก็คือสั่งใช้ในความดีห้ามปรามในความชั่วเหมือนกัน ห้ามชิริกก็คือกระบวนการนี้เหมือนกันแต่บางอุลามะเนี่ยบอกว่า กระบวนการนี้เนี่ยมันคือทั้งหมดของอิสลาม ความสำคัญน้ำหนักของอิบาดะห์อันนี้ การสั่งใช้ในความดีห้ามปรามในความชั่ว ก็ขอให้เราเอาเป็น มาตรการสำคัญหรือว่าเป็น สิ่งที่เราต้องรณรงค์กันที่ให้มีให้ได้ในสังคมของเรา ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคนที่เห็นคนที่ทำซอลิมคนที่ทำอาธรรม และพวกเขาไม่ช่วยกันยับยั้งหรือว่าปราบปรามในความซอลิมนั้นเนี่ย จากน้ำมือแห่งความชั่วของเขาเนี่ย ใกล้แล้วที่ท่านนบีบอกว่าใกล้แล้วที่อัลลอฮ์จะทรงลงโทษเขาด้วยโทษที่ครอบคลุมเขาทั้งหมดเลย เป็นการเตือนจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งทั้งคนดีและก็คนชั่วจะประสบมันทั้งหมด بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ในสิ่งที่เราพยายามทบทวนตัวเองทบทวนสังคม เราก็ต้องทบทวนตัวเอง อัลลอฮ์บอกใช้ให้เราตักวาต่ออัลลอฮ์ ในคำสั่งของอัลลอฮ์ ไม่ได้บอกอะไรที่ให้น้ำหนัก ในการอิบาดะห์มากเท่ากับการตักวา มีสองอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์เน้นมากๆยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์ บอกให้ตักวาอย่างแท้จริงอย่างฮักกะตักวา ให้ตักวาจริงๆ อันที่สองคือฮักกะจิฮาดีพยายามต่อสู้เสียสละทั้งหมดเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยอย่างชนิดที่เรียกว่าเป็นจิฮาดที่แท้จริง สองอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์สั่งให้ทำอย่างแท้จริงอย่างจริงจัง ตักวาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่าชี้ตักวาอัตตักวาฮาฮุนามันอยู่ในใจนี้แต่ในใจเนี่ยมันจะถูกสะท้อนด้วยการปฏิบัติออกมา ทุกคนเนี่ยจะต้องตอบกับอัลลอฮ์ เราจะตักเตือนตัวเอง ตักเตือนสังคมตักเตือนอุมมะห์นี้เนื่องด้วยเพราะพื้นฐานของด้วยความอิคลาสแล้วก็เราทำไปเพื่ออัลลอฮ์เราหวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์ การช่วยเหลือการทำดีการตักเตือนก็ตาม ทุกอย่างเนี่ยเรารักพี่น้องรักกันในหนทางของอัลลอฮ์แล้วสุดท้ายเราหวังอะไรครับเราหวังความรักจากอัลลอฮ์ เราหวังในความริฎอจากอัลลอฮ์ ขอให้เราปฏิบัติอย่างจริงจังนะ อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وادفع كيد الكائدين وارفع بعزتك راية الحق والدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين يا رب العالمين. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم نفس كرب المكروبين ونجي المستضعفين من المؤمنين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.